มีข่าวสารแง่มุมของวัฒนธรรมเรื่องหนึ่งน่าสนใจค่ะคุณผู้ชม กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมเสนอชุดไทยพระราชนิยมให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาก่อนที่จะเสนอให้กับยูเนสโกเห็นชอบขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าเนื่องในปีมหามงคลครบรอบหกรอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ได้ทรงดีไซน์ลายผ้าวชิรพักษ์ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีลายหัวใจเป็นเสื้อผ้าให้ทางรัฐบาลช่วยกันนำไปโปรโมทและจะมีการตัดเสื้อผ้านอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้เร่งรัดกระทรวงวัฒนธรรมทำเรื่องของชุดไทยพระราชนิยมเพื่อเสนอขึ้นทะเบียนราชการรายการตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโก โดยข้อมูลของชุดไทยที่เตรียมนำเสนอต่อยูเนสโกขณะนี้มีความพร้อมแล้วซึ่งอยู่ในระหว่างการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบก่อนและทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบงานมรดกภูมิปัญญาของชาติก็จะดำเนินการส่งข้อมูลตามเอกสารที่ยูเนสโกกำหนดให้ทันภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ หลังจากนั้นยูเนสโกเขาก็จะนำข้อมูลมรดกภูมิปัญญาที่ประเทศต่างๆนำเสนอมาค่ะเข้าสู่วาระของการพิจารณาตามลำดับต่อไปซึ่งขณะนี้ในส่วนของประเทศไทยจะมีรายการต้มยำกุ้งกับเคบายาที่จะเข้ารับการพิจารณาจากนั้นจึงจะเป็นรายการของชุดไทยพระราชนิยมมวยไทยและประเพณีลอยกระทง
ครับ